สวัสดีครับเราเล่นเกม Gas Station Simulator ใน อี พี ที่ เก้า นะ ผมก็ทำอะไรไปเพิ่มไปหลายอย่าง เช่นแบบเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดของกัน เออ เดี๋ยวนะ อืม อันนี้เออ ผมจะอัพอันนี้หนึ่งอัน อัพระบบน้ำ อืม เพื่อมันจะได้ดีขึ้นนะในการล้างรถอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วก็ที่ต้องอัพอีกอันหนึ่งคืออันนี้ น่าจะต้องเปลี่ยนแบตหรือ เออไม่ใช่ เปลี่ยนอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นแบตหรือชาร์จไฟอะไรสักอย่างนะ เอาเดานะ แล้วก็ เดี๋ยวจะอัพแลนด์มาร์คเพิ่ม อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ อันไหนวะ อัพถนน เออ อัพถนน อ่า ถนนผมมีสามเลนแล้ว ที่ดีๆนะ แล้วก็ อันนี้ยังไม่ต้องอ่ะ อืม แล้วก็ เดี๋ยวนะ นึกก่อน อ๋อ อัพสนามบาส เออ ใช่ มีสนามบาสด้วย โอเค ไป ทำงานกันต่อ อ่า อัพ แล้วก็ต้องทำงานกันต่อไป อ่า เติมน้ำมันต่อ อืม ไหนวะ โอเค เติมให้ตำรวจมันด้วย อ่ะ ถนนดีขึ้นเยอะ เห็นป่ะ อุ้ย ดีขึ้นเยอะ ไม่มีทรายแล้วเว้ย อีกอันนึงที่อยากอัพนะ ใน อี พี นี้ โอ้ ไหนวะ อืม ไหนวะ เออ parking ห้องน้ำ อืม อันนี้อัพไปแล้ว ขอช่องอีกช่องนึงไว้ก่อนแล้วกัน อืม เจ็ดร้อย อัพดีป่าวะ อัพมาก็ได้ อ๋อ ยังไม่ได้ด้วย อ๋อ มันต้องเคลียร์ทรายก่อนเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปล้างรถก่อนละกัน อ่า เฮ้ย โอเค ล้างรถเสร็จเดี๋ยวเราซื้อน้ำมันเพิ่มเนาะ อืม แต่ใน อี พี นี้ก็ทำอะไรเพิ่มเพิ่มนิดหน่อยแหละ แต่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลอง ลองไปปล้นตำรวจ เอ้ย ลองไปงัดรถดูดีกว่า อืม โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมันก่อน น้ำมันหมดด้วย เออ ไม่ใช่ อ่า ซื้อน้ำมัน โอเค ซื้อสองร้อย เดี๋ยวลงไปมุดท่อก่อนเดี๋ยวมา อืม ลงดิ เอ้ย ความลับมันอยู่ตรงท่อนี่แหละ โอ้ ขยะแม่งพึบมาก โอเคโยน อ่ะ หมดแล้วมั้ง โอเคไปขึ้นไปทำงานต่อ อ้าวขึ้นไม่ได้ แหม ปิดฝาท่อ แล้วก็เดี๋ยวอัพห้องน้ำเพิ่ม เออในห้องน้ำวะเมื่อกี้ ไหนวะ เดี๋ยวนะ ห้องน้ำมันอยู่ตรงไหน อ๋ออันนี้ อ่ะอัพเพิ่ม โอเค อืม ไปทำงานเติมน้ำมัน เออโอ้โห แม่งคนรอขนาดนี้เลยเหรอ เออใจเย็นๆนะ โอเค หน้ายังไม่ไป เดี๋ยวเราไปงัดรถกันดีกว่า อืม ไหนเอางัดไม่ได้ โอ้โหดับมาสเตอร์เลยว่ะ เดี๋ยวลองงัดก่อน เอ้ เอ้ย อาจจะไม่ใช่ทางเราว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ทางว่ะ เฮ้ยเราจะเพิ่งออกดิ เฮ้ยเอา ปะโท ของงัดก่อน ค่อยไปรับน้ำมัน เฮ้ยอืม เฮ้ย เฮ้ย โธ่ สงสัยไม่ใช่ทางเราอ่ะเรื่องงัดรถ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนไปไป หมุนน้ำมันก่อน โอเค อ่ะล้างรถเฮ้ยชน ล้างพี่เขาก่อน อืมบังทุกวันเลยเว้ยมึงไม่หลบหน่อยเหรอพี่ แหมอยากให้รถสะอาดแต่ยืนบังผมล้างรถเนี่ยนะ โอเค ไป ไปหน้าร้านก่อนลูกค้ารอ อ่า เติมน้ำมัน โอเค เหลืออีกคันหนึ่ง อืม หาฝาไม่เจอ โอ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องเพิ่มที่จอดรถ วิ่งไปเอารถก่อน รถขนทราย เอาไว้เป็นสูตรโกงเราดีกว่า ไปลุย โอ้โห โทโบแม่ง กินน้ำมันใช่ไหม อ่ะ ไหนวะ ยังไม่ถึงอีก โอ้ ช้าเหลือเกินพี่ โอเค ขน เอ้ย หมุนดิ เทนี่ไม่ได้ด้วย โอ้ เทไม่ได้อีกอะ เทตรงนี้ได้ไหมวะ เออ อ๋อ อ๋อ ดรอปตรงนี้ได้ โอเค อ่า โอเค เหลือกองหนึ่ง เอ็ด เอาลานจอดรถให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วกัน อึบ อึบ โอเค หมดแล้ว อุ้ย ปีน เอ้ย ลงไม่ได้ อ่ะ งั้นคาไว้งี้แล้วกัน เดี๋ยวไปกดวาร์ปเอา เดี๋ยวไปกดให้มันเรียกรถกลับมา ว่ะ ไหนก็กลับไม่ได้แล้ว อยู่ตรงนั้นไปแหละ เออ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวซื้อเพิ่มมัน อ่ะ ลานจอดรถเพิ่ม ก็ซื้อดิครับ ลานจอดรถเพิ่มอ่ะ ตังมี เออ เติมน้ำมันให้พี่เขาก่อน อืม ไม่ใช่ปัญหา ไป เติมต่อไป ปุ๊บ เดิน โอ้โห พี่จะชนผมแล้วเหรอ แม่ ฝาถัง ฝาถังจางมาก โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ลานจอดเพิ่ม ต้องซื้อของ อันนี้เพิ่มเข้าไปด้วย อืม แล้วก็ขายไม่ได้ เดี๋ยวซื้อเชลฟ์นี้เพิ่มดีกว่า อืม ไอติมก็ขายไม่ค่อยดี อืม อันนี้ซื้อไปก่อนแล้วกัน มีตังค์จ่ายไหมเนี่ย โอ้ สบาย โอเค เออ สนามซื้อไปแล้ว นี่พันสอง เดี๋ยวก่อนแล้วกัน ไม่จำเป็น เติมน้ำมันก่อน โอเคครับ อ่ะ เติมให้พี่เขาก่อน โคตรวุ่นเลย โอเค ไป โอ้โห รถแม่งจอดกันสนั่น เดี๋ยวล้างรถน่าจะทันนะ โอ้ ทันอยู่ ทันอยู่ เดี๋ยวล้างให้พี่เขาก่อน ล้างให้พี่เขาเสร็จ น่าจะพอดี อืม แต่คิดว่าไม่น่ายากเท่าไหร่นะ ล้างรถให้พี่เขาเนี่ย อืม ชินแล้วพี่ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะพี่ บางคันแม่งก็ เอี่ยมแม่ง แม่งไม่ไปด้วยนะรถอะ
Pretty much what I asked for.
โอเค ขอบคุณครับ มารับของ อาจจะจ้างเพิ่มอ่ะ อืม แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะ พนักงานอ่ะ โอเค อืม ไป ต่อกันดีกว่าครับ ของเยอะว่าโกดัง หมดยังเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ นี่ใส่ไปหลายรอบแล้วนะ กดถูกด้วยนะ ไม่ได้กดผิด อุ้ยชน ของแม่งเยอะจัด ขอบคุณครับ รีบไป รีบไป ผมจะไปหน้าร้านแล้ว แม่ง เออ โอเค ซ่อมรถเดี๋ยวให้ลูกน้องมันซ่อมแล้วกัน เราไม่ได้ซื้อของมา เพื่อเลย อ่ะ อัพไป โอเค จัดไปพี่ รอแป๊บนึงนะ ไปงัดรถรอดีกว่า แหมอยากงัดรถตำรวจมานานแล้ว อยู่ชีวิตจริงก็งัดไม่ได้ หูย งัดง่ายด้วย เอ๊ะ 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยงัดไม่ได้ เดี๋ยวมึงมานะตำรวจ ของงัดก่อนพี่ เฮ้ย เฮ้ย งัดไม่ได้ว่ะ ชิบหาย งัดรถตำรวจไม่ได้ คันนี้ไม่งัดไม่ได้ ทำงานเหมือนเดิมดีกว่า ชีวิตเราอาจจะไม่เหมาะกับการงัดรถนะ เศร้าอ่ะ <laughs> งัดรถอาจจะไม่ใช่งานที่เหมาะกับเราก็ได้เนาะ จริงๆ อืม แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราก็อัพไปหลายอย่างอะ ในส่วนบาสวะ เอิ่ม มันอยู่ตรงไหนอะสนามบาส เดี๋ยวขอดูก่อน สนามบาสอยู่ตรงไหนอะ เอิ่ม ข้างหลังเหรอ อืม อืมพ่นสีเหรอ เดี๋ยวไว้อัพ ต้องเก็บตังค์อันเนี้ย อืม โอเค เดี๋ยว ในสนามบาสวะขอเดินไปหาสนามบาสก่อน อ๋อ นู่นเหรอ อืม มีสนามบาสด้วย ไหนลองเล่นดิ อุ้ย ไม่ลงด้วย ไม่ลง ไม่ลง โอ้ ช่างมัน อาจจะไม่ใช่แนวทางเรา มีสนามบาสมาเพิ่ม กับลานจอดรถเพิ่มเห็นปะ โอ้โห ดูดีขึ้นเยอะ น้ำมันจะหมดอีกแล้วเหรอ งั้น ซื้อเป็นแบบ โอ้ น้ำมันแพงด้วยตอนเนี้ย ห้าร้อย เออ ซื้อห้าร้อยลิตรไปเลย สุลต่าน เออ ซื้อทำไมน้อยๆ คนจะรวย เออ เติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนเราอะเติมเอง เออ โอ้โห นี่รถโคตรเยอะอะดูดิ หืม ใหญ่มาก มีลานจอดรถเพิ่มอีกลานหนึ่ง ถนนก็คอนกรีตแล้ว เฮ้ย เหี้ยคนสิงกัน จ่ายตังค์ยังวะพนักงาน อืม จ่ายแล้วนี่หว่า อาจจะต้องมีอีกสองคน อืม เดี๋ยวค่อยเพิ่ม เอาพนักงานยังไม่มาเนี่ย แคชเชียร์ไม่อยู่ เฮ้ย แคชเชียร์ไม่อยู่เหรอ เฮ้ย อ๋อ มันซ่อมรถงานหลัก อ่ะ เดี๋ยว จะ อ้าว พนักงานกำลังมา เอ๊ะ กำลังมา เดี๋ยวเติมน้ำมันรถใหญ่ก่อน จัดมาพี่ผมยืนรอได้ เออ เดินเร็วๆหน่อย อืม โอเค เติมน้ำมัน เดี๋ยวซื้อของเข้าอู่ด้วย ปึ๊บ อืม มันมีอะไรเพิ่ม อ๋อ ได ไดชาร์จหมด น้ำมันซื้อสักสองอันอะ ซื้อใส่หน่อย เดี๋ยวลูกน้องมันด่าว่าไม่ซื้อของใส่อู่เลย โอเค ซื้อใส่อู่แล้วอะ แม่ เติมน้ำมันก่อน ให้รู้ทำงานบ้าง เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ทำงาน เออ เดินไม่เดินมา อืม เนาะ โอ้โห น้ำมันเติมสนั่นเลย อ่า เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง โอ้ เอ พี อืม เอ พี วี พี มันไม่มีอะไรต่อเลยเหรอ ไอ้นี่ทำไงเนี่ย Success Service อืม งงนะเนี่ย ไปล้างรถให้ก่อน เฮ้ย มันขับไปไหนวะนะ วี พี on the map ด้วยอ่ะ ล้างรถก่อนแล้วกัน อืม วี พี มาบ่อยเหลือเกิน วี พี มาแล้วมีอะไรดีขึ้นไหมเนี่ย อืม ล้างรถไปก่อนแล้วกัน โอเค เรียบร้อย ปุ๊บ รีบไปขนของก่อน เดี๋ยวไอ้คน ไอ้คนส่งของแม่งด่า ไม่ไม่มา แม่งบีบแต่ปี๊ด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 อย่างนั้นแหละ เข้ามาสิ มาส่งประจำไม่ใช่เหรอ แม่ นานจริงกว่าจะส่งแม่ จัดมา โอเค มีคันเดียว ไปเลยลูกพี่ ไปดิ เร็ว อืม ช้าจริงๆเลย โอเค ไป ลูกค้าทำงานหนัก เติมน้ำมันเพลินๆ รถแม่งขายลูกค้า วี ไอ พี เลย โอเค เรียบร้อย ลูกค้า วี ไอ พี แม่งมายังวะเนี่ย มาซื้ออะไร เออ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ เออ ไม่มีของเล่นใช่ไหมวะ อันนี้ซื้ออันหนึ่ง อันนี้มีแล้ว อ๋อค่ะ โอ้ที่วางแว่นเราไม่มีเหรอ เหรอวะ ขอดูดิ เออ ไม่มีที่วางแว่นนี่หว่า เออ กูว่าอยู่ เออ เออเนาะ เอาข้างเสานี่ละกัน เออ ตรงนี้อันหนึ่ง เออ ซอฟของเล่น อืม แล้วก็เอาอันนี้ แว่นลงไปอยู่ตรงนี่แว่นจริงๆอยู่ตรงนี้ดีกว่า เออ เอานี้ตรงนี้ แล้วก็เอานี้ย้ายไปข้างใน เออ เออ โอเค ที่วางแว่น ว่าอยู่แม่ง เออ ก็ว่าอยู่ซื้อตั้งนานไม่มีแว่น แว่นไม่ได้วางขาย เออ ซอฟของเล่นคืออะไรวะ อันนี้เหรอ อ๋อตุ๊กตา อ่ะ ซื้อมาให้หมดเลย โอเค อืม ก็ว่าอยู่ของแม่งไม่ครบแม่ เออ ก็ไม่ ไม่นึกขนาดนั้นด้วยเนาะ เออ ว่าไป โอเค ใน part นี้เราก็ทำถนนใหม่นะ แล้วก็เพิ่มลานจอดรถอันนึง อืม แล้วก็มีแว่นกับจัดในร้านใหม่นิดหน่อย อืม อ่ะเดี๋ยวรับลูกค้าเอง มา โอ้โห ลูกค้า วี ไอ พี แม่งจัดเต็มว่ะ แม่ปกติไม่ค่อยรับลูกน้อง รับ รับเป็นแคชเชียร์เองหลังๆ หลังๆมีลูกน้อง โอ้ยขอโทษครับ ไม่เป็นไร เอ้ย โอเค ไม่เป็นไรแล้ว ลูกค้า วี ไอ พี sorry อืม โอเค โอ้ ขอโทษบริการไม่ดี ขอโทษครับ เดี๋ยวผมมาปรับปรุงตัวใหม่ ขอโทษจริงๆครับ เดี๋ยวผมขอไปรับของก่อน ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ใน part นี้ สวัสดีครับ